สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็มาอัปเดต ผลองุ่นนะคะ ที่ปลูกไว้นี้เริ่มโตแล้วนะคะ นี่นะคะ มองไม่เห็นชัดนะคะ มันมืด นี่นะคะ เนี่ย ลูกมันเริ่มโตแล้วนะคะ เกือบเท่านิ้วก้อยแล้ว อันนี้อายุประมาณ1 เดือนกับอีก 16 วันนะคะ นี่นะคะ